ตะหลิวไหมน่ะแม่
เคยเห็นบ่
ไม่ได้ไปจักเธอ
แล้วก็ไม่เคยเห็นคือกันเด้
ผัดมาบวบเสือไข่พี่น้องว่ามีแนวกินเอ็ดง่ายๆนี่แหละ ทำง่ายๆ
อ๋อมันคือไม่ออกอ่ะ
มันคาฝามันอยู่เนาะ
ไว้
ทำง่ายๆทำง่ายๆนี่ อันนี้คือ ซอสเห็ดหอม
เฮ็ด เฮ็ดตามวิธียายเด้อคันเยอะกินก็ต้องเฮ็ดตามวิธียายนี่ เตือน เตือนยอดแต่นั้นเนาะ
นี่แหละ นี่กับซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
เสิร์ฟตามใจชอบ
อย่างเนี้ย
อันนี้ก็ เครื่องปรุงรส เห็ดหอม
แล้วไม่เคยเห็นเลย
ผัดบวบให้สุก
มีหัวามันติดรสชาติแบบเลย แบบนาทีเด้อ
อ้าวรสชาติแบบ
แบบนาทีเด้อ
เกา ผัดบวบแล้วก็มีปูนี่แหละนี่นี่ต้มปูไว้นี่ ต้มปูนาบ้านเราเนี่ยจะป่นปูนานี่เคยกินบ่พี่น้องนี่
น่ะ
เคยกินไหม เคยกินไหมคะ
นี่นี่คือปูนี่ปู
ปูนา ปูนาบ้านเราอย่าไปจับอีลั่นอย่าไปเอ็ด อยู่ซื่อๆอยู่นิ่งๆ
นี่คือน้ำตาลน้ำตาล
ใส่น้ำตาลนิดนึงน้ำตาลปี๊บพี่น้อง ยายละออกินแต่น้ำตาลปี๊บ
น้ำหากินตำมะฮุงกับซื้อน้ำตาลปี๊บน้ำพร้อม
ไม่กินดอกน้ำตาลอันนั้น ผัดบวบให้สุกก่อนแล้วเอาไข่ใส่แป๊บนึง
มีการเสือไข่น้ำพร้อมเด้อเฮ็ดแต่
ผัดบวบใส่ไข่
ไข่กะอืมจักหน่อยกะมีเหือ
ว้าย แต่สิเสือสองหน่วยพุ่นละเนาะ น้ำตาลมันละลายก่อน
ยายเคยกินบ่อันเนี้ย
ยายสิเสือไข่เลยได้แบบนี้ ไข่ก็เอาเปลือกไว้
เป็นตาแซ่บเจ็บนับพ่อแม่พี่น้อง
เป็นอาหารต้นไม้เปลือกไข่ เก็บไว้ใส่อาหารเป็นอาหารต้นไม้
พ่อแม่พี่น้องเป็นตะกินบ่เนี่ย เจอไข่
อาหารจานด่วนง่ายๆเมนูง่ายๆสไตล์ยายละออ เช้าก็ไม่ได้เข้าครัวเมื่อเช้านี่ก็ไม่ได้ ได้เสือบาทอยู่พี่น้องแต่ว่าไม่ได้อัน นั้นเสือส้ม
เจอแค่ต้มกะเพรา
ไม่ได้เอ็ดกับข้าว โอ้ยหลุดมีหนิ่งมีนิ่งหน่อยเนาะหลุดมีอยู่ซื่อๆเนาะ มันก็สิสั้นพี่น้องก็สิเบิ่งเนี้ยสั้น
พี่น้องอย่าข้ามมันอันอันนั้นเด้อล้านแค่สั่นนิดนึงเดียว ล้านนะ
วันนี้มีตากล้องน้อยเด้อจ้าตากล้องน้อยมา
ตากล้องน้อยแน่ใจดี
ตากล้องน้อยนั่นแหละจับกล้องสั่นขันยายเอ็ดผู้เดียวยายก็ตั้งกล้องไว้เนาะ
เมื่อนี้ตากล้องใจดี
ยายละออพาเฮ็ด พาทำพาเฮ็ดหาลังมือกับตำหู ช่องเฮาเนี่ยยัดติงจังว่าช่องเฮาไม่ได้เจาะจงว่าอันซีเอสอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้อง ช่องเฮาแบบว่าจิปาถะนะจ๊ะ เฮาไม่ได้เจาะจงว่าต้อง ทำอย่างนู้นอย่างนี้นะเฮาเอ็ดมีเป็นเฮาก็เอ็ดไปมีคลิปอยู่แล้วเฮาก็ลงไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อ แล้วออชีวิตบ้านๆสอง
อืมพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไข่นะเต็มอยู่
ข้าวสวยร้อนๆ
เมื่อนี้อันเมื่อนี้ยายนานปวดเขี้ยว ปวดเขี้ยวแห้งแห้งมัน
เขี้ยวเหรอฟันแตกเนาะฟันนั้น ฟันเป็นหูเป็นแตก
มันก็คือ น่าคือแมวซอยมาให้กินเนี่ย นี่เบิ่ง
แซ่บ
เจ็บบ่อ่ะ
แซ่บแล้ว
เสื้อสีขาวอีกนิดนึง
นิดหนึ่งไม่ได้กะไม่เคยกะเลย
อันนี้มัน
ถ้าแม่นบวบเหลี่ยมแห้งแซ่บเลยพี่น้องอันนี้มันบวบ อันนี้มันเป็นบวบอัน บวบแจงแม่บวบหอมหอมนะแม่ ถ้าเป็นบวบเหลี่ยมเบะบวบ บวบเหลี่ยมนะแซ่บ แต่น้ำหน่อยนึงมันน้ำน้อย
ยายก็มีเสือนะ
ยายมักน้ำเนาะกินกับข้าวเจ้า
เออแล้วก็คือกัน
เสร็จแล้วค่ะ
ยายหกนาทีละ
ปิดคลิปซะ
ก็ฉันหนาล่าขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
เสร็จแล้วค่ะ
ติดตามให้ยายแล้วก็จ้องกันคลิปน้ำพร้อมเด้อ
เดี๋ยวยายจะไปตักใส่นั่นไป
กำลังรักเชิญ นี่ว่าเป็นอะไรเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้น้ำพร้อมเด้อ
ผัดบวบใส่ไข่ เนี่ย
ขอบคุณจ้องละออชีวิตบ้านบ้านลักกะ อัน คอมเมนต์มาเฮ้อนำพูดเลยอยากกินก็ต้องกดหรือคำว่าชอบ แล้วก็คำมีอันคำมีเบิ่งก็ต้องอัน
ชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็เข้ามาเหมือนเดิม
อย่าลืมเด้อสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
<laughs> โอ้ยผัดเอาไปเอาหน้า